โอ้ ไปใส่ไปใส่รถบรรทุกน้อยนี่ <laughs> อ๋อ ปีกบักใหญ่ๆเนาะ ปีกมันนะ แต่ว่าโตมันนี่ชาวบ้านเขาเจ้ากินแล้ว นี่จะเป็นโฮงสีข้าว แต่ว่าบ่ได้เสียบไฟฟ้า ได้ติดจักเอา เฮ็ดถุงอะ เบิ่งวิธีการแต่ง อ๋อ ค่อยๆเฮ็ดเนาะ อันนี้จะแม่นอันบ่อนที่ชาวบ้านเลี้ยงตัวเผิ้งเนาะ โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวลั่งได้เดินทางมาฮอดหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ห่างไกลซอกหลีกเนาะ ซึ่งว่าหมู่บ้านนี้ก็ชื่อว่าหมู่บ้านกอนเทย อยู่เมืองหุน แขวงอุดมไซ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวเนาะ เห็นชาวบ้านไปไฮ่ไปสวนมาบ่ โอ้ สบายดีพ่อเฒ่า สบายเลอะ ยงมาตายแฮม <laughs> โอ้ ชาวบ้านไปไฮ่ไปสวนมาเนาะ สบายเลอะ แปลว่าสบายดี สวัสดีเนาะ สบายดี ไปไสมาเด้ <laughs> ยอมเมอ ยอเร ยอเร แปลว่าไปไฮ่ไปสวนเนาะ โอ้ ตอนนี้ขี่รถมาฮอดกลางบ้านละ โอ้ เดี๋ยวไปจั่งใดกะไปเที่ยวชมนำกันนะ ไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่นี่ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าตอนนี้ซอกบ่อนจอดรถก่อน อยู่แถวบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางเทศบาลอยู่บ้านนี้นะ เดี๋ยวจะจอดรถอยู่นี่ก่อน โอ้ ไปไส ไปไส รถบรรทุกน้อยนี่ <laughs> โอ้ เบิ่งเด้อ แป้นเอ็ด เอาแป้นเอ็ด เบิ่ง แป้นเอ็ด ปาดโธ่ เบิ่งจักโล ปัดโธ่ อันนี้รถบรรทุกน้อย เพิ่นน่ะ โอ้ คักๆ <laughs> เฮ็ดเด็กน้อยพากันขนก้อนหิน น่าจะไปใส่ถังเนาะ ตอนนี้บ่าวลั่งก็มาฮอดอยู่กลางบ้านเนาะ เดี๋ยวจะเลาะเก็บภาพบรรยากาศอยู่หมู่บ้านนี้มาให้เบิ่งให้ชมนำกันเลยว่าเป็นจั่งใด รถจักรบ่าวลั่งเอาจอดไว้อยู่ฮ้านนี่เนาะ อยู่ฮ้านนี่ก็แม่นฮ้านแปลงรถจักร ขายน้ำมัน ขายเครื่องรถจักรเนาะ อยู่จุดใจกลางหมู่บ้านจะอยู่บริเวณนี้ เป็นจุดสามแยกเนาะ นี่เบิ่งนิดนึง นึกว่าแม่นโตหยังซะดอก มีแต่ปีก เอ้า แล้วโตไปไส แล้วโตมันนะ
กินแล้ว
โตมันกินแล้ว
เอาปีกมันไป
จักโตนี่ สองบ่ ว้า ปีกบักใหญ่ๆเนาะ ปีกมันนะ แต่ว่าโตมันนี่ชาวบ้านเขาเจ้ากินแล้ว เหลือแต่ปีกมันมาเกาะไว้หน้าเฮือนแบบนี้ โอ้ในบ่อนนี้จะเป็นบ่อนนั่งพักผ่อนชมวิวเนาะ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยอยู่นี่นะ นั่งชมวิว โอเคนะเดี๋ยวเรามานั่งลิ้นอยู่นี่ <laughs> ว้าวดูงามขนาดบุญเบิ่งนี่ให้เซียนบุญเขาเบิ่งเนาะ
งามหลาย
งามหลายงามหลายอยู่นี่นะว้าวดูเบิ่ง เส้นทางรถนี่ผ่านกลางหมู่บ้านนี่ไปเลย โอ้มาอยู่ทางด้านนี้เห็นหมดเลยทางด้านนี้นะ เถื่อเป็นจุดชมวิวนะโอ้บ่าวลังมีเงินยักมาซื้อดินอยู่นี่อ๋อ นี่เนาะนี่ เป็นเดินกวางแบบนี้ มีเฮือนหลังหนึ่งตั้งอยู่นี่ ถ้าว่าบ่าวลังแต่งเฮือนอยู่นี่นี่ บ่าวลังจะแต่งระเบียงนี่มาฝากนี่เนาะ เพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วก็เห็นภาพบรรยากาศอยู่นี่ บ่แน่ใจว่าตอนเช้านะเวลาตื่นเช้ามานี่ จะเห็นเป็นทะเลหมอกหรือบ่เนาะในฤดูหนาวนะ ป๊าดงามแท้งามว่ะ สะอ่อนเนาะบ้านนี้ วิวงามแท้งามว่ะ นี่จะเป็นโรงสีข้าวแต่ว่า บ่ได้เสียบไฟฟ้าได้ติดจักเอา ป๊าด งามขนาดบ้านนี่ เดี๋ยวจะ ย่างไป ซากแบตกล้องนิดนึงเนาะอยู่หานนี่ เพราะว่าตอนนี้แบตใกล้จะหมดแล้วยังแต่น้อยเดียว หานซ่อมแปลงรถจักรแล้วก็ ขายเครื่องพร้อมเนาะ นี่ โอ้มีเตาลมพร้อมได้อยู่นี่ <laughs> รถจักรรถใหญ่นี่ อย่างรถหัวอยู่นี่บ่ต้องยานเนาะ มีเตาสูบลมเนาะ <laughs> มันขายเครื่องย่อย โอ้มีเครื่องแปลงรถครบสุดเลยอยู่นี่นะ เพราะว่ามีไฟฟ้าสะดวกสบาย นี่ทางด้านนั้นก็ชาวบ้านไปให้ไปส่วนมา ป้าโทไปให้มาที่ไปตักน้ำอ่ะ ตักน้ำโอ้ตักไก่บ่ ป้าโท โอ้แต่งยังเนี่ย
ใส่ทงเปียก
เออ เฮ็ดทุ่งอ่ะ
อืม
เบิ่งวิธีการแต่ง โอ้ค่อยๆเฮ็ดเนาะ
อืม
โอ้นี่ๆๆ เฮ็ดทุ่งได้ไหมน่ะ
อืมใส่ถุง
อ๋อทรายทุ่งอ่ะ อ๋อมื้อหนึงนี่ ได้หลายบ่แต่งนี่
บ่ได้5-6เซนไป
อืม น้อยเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าได้ค่อยๆแต่งเนาะเบิ่งลักษณะเบิ่งการแต่ง ค่อยๆเนาะ <laughs> มือนิ่มนั่นเนาะ โอ้นี่มันทรายเนาะ
อืม
ทงไผ่เนาะแต่งค่ายบ่แต่งใจอ่ะ
ใช่
แต่งค่ายแพงบ่ค่ายเนี่ย
บ่
บ่แพงเด้ โอ้เบาลางยางมาเห็นนั่น บนที่ชาวบ้านเลี้ยงผึ้ง เดี๋ยวจะค่อยๆไปเบิ่งไกลๆนะว่าเป็นจังไดเขาเจ้าเลี้ยงผึ้งไว้ ข้างๆยุงเข้าแบบนี้เลย บ่หายที่หายแต่ผึ้งนี่ ลองไปเบิ่งเนาะ โอเคนะเดี๋ยวก่อนจะ ไป เข้าไปใกล้ๆห่างผึ้งก็ ฝากพี่น้องฝาก FC เป็นกำลังใจให้เบาหลัง <laughs> จะรอดหรือบ่รอดนะเตรียมตัว ไปมองๆนะไปมองๆอุ้ย บ่หายดิรับประกันวะ
น่าจะบ่เป็นหยัง
บ่ไปจังนะ โอเคโอเคนี่เข้าไปเข้าไปอุ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว กลับกลับกลับ คือว่าหายวะเนาะ อุ้ย บ่กล้าเสี่ยงไปไป <laughs> แต่งมาไปเท่า เฮ็ดหยัง
อันบ่
หยิบเป่าบ่
เอออุ่นรอเปล่า
แต่งเป่า
อืม ไว้เอามือ
อย่าห้อย
ฮะ
อย่าห้อยอย่าถ่ายรูป
เอาได้บ่ถ่ายรูปอูนี่
เออข้าแต่งมา
เนี่ย โอ้รอเปล่ากันนี่
รอเป่า
อืม
ไม่เท่าแต่งเป่าเนาะ ไปทางนี้บ้างย่างไปบ้างจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็เป็นคลิป <laughs> รีวิวหมู่บ้านเนาะ พาย่างเที่ยวชมหมู่บ้าน โอ้เหือนดังนี้นี่ มีฟืนบักหลายๆ มีพี่น้องท่านหนึ่งเนาะคนไทย เราคอมเมนต์ถามมาเป็นหยังคือว่าเอาฟืนไว้แบบนี้หลายแท้เนาะ ส่วน สาเหตุที่เอาไว้หลายก็ย้อนว่า เก็บไว้เนาะเก็บไว้ใช้ ช่วงฤดูฝนเขาเจ้าจะบ่ได้เก็บบ่ได้ไปเอามาไว้เด้เพราะว่าเฮือนซานบ้านช่องคนอยู่ดอยนี่เขาเจ้าจะบ่ เวลาคั่วกินนี่จะใช้ ฟืนในการดังไฟคั่วกินนึ่งข้าวจะใช้ฟืนเนาะจะบ่มีเตาแก๊สบ่มี หม้อสุกี้หม้อไฟฟ้านะบ่มีเนาะ